สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ครูได้สั่งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะว่านักเรียนได้ค่า pH เท่าไหร่นะคะ เริ่มจากข้อนี้นะคะ ข้อแรกที่ครูได้ให้ไปนะคะ ก็คือการทดลองหาค่า pH ของสารละลายชนิดหนึ่งนะคะ โดยใช้ indicator โดยใช้ indicator ห้าชนิดนะคะ ผลการทดลองเป็นดังนี้ ผลการทดลองเป็นดังนี้นะคะ ก็จะพบว่า ตัวนี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มีสเกล หนึ่งถึงสิบสี่ ก่อนนะคะ แล้วมาดูตัวแรกนะคะ Methyl Yellow นะคะ ช่วงเปลี่ยนสีอยู่ที่ สองจุดเก้า ถึง สี่จุดศูนย์ นะคะ สีที่เปลี่ยนจะเป็นสีแดงกับสีเหลือง ผลการทดสอบพบว่าได้สีเหลือง เราแปลความหมายได้ก็คือ เอ่อ สารตัวนี้นะคะ มี pH ตั้งแต่ สี่ ขึ้นไปเนาะ ถัดมา โบโมคิโซกรีนนะคะ ก็คือช่วง pH อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง ห้าจุดสี่ นะคะ สีที่เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นสีน้ำเงินเนาะ ก็จะเป็น แปลความหมายได้ก็เป็น ห้าจุดสี่ ขึ้นไปนะคะ ถัดมา เมทิลเรดนะคะ เมทิลเรด ช่วงเปลี่ยน ช่วงเปลี่ยนสีนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสี่ ถึง หกจุดสอง นะคะสีที่เปลี่ยนนะคะ มีสีแดงกับสีเหลือง ผลปรากฏว่าได้สีส้มนะคะ ก็คือจะอยู่ระหว่าง สี่จุดสี่ ถึง หกจุดสอง นั่นเอง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่จุดสี่ ถึง หกจุดสอง นะคะ จากนั้นตัวที่สี่ค่ะ โบโมไทมอนบลูนะคะ ช่วงอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก นะคะสีที่เปลี่ยนก็คือสีเหลืองและสีน้ำเงิน ผลทดสอบพบว่าเป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะได้ผลก็คือตั้งแต่ หก ลงไปนะคะ ต่ำกว่า หก นั่นเอง pH ต่ำกว่า หก นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ฟีนอฟทาลีน ฟีนอฟทาลีน ช่วงเปลี่ยนสีอยู่ที่ แปด ถึง เก้าจุดหก นะคะผลปรากฏว่าไม่มีสีเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือแปลผลออกมาคือ pH ต่ำกว่า แปด นั่นเอง จากนั้นเราก็จะมาสรุปในช่วงที่ทั้ง ห้า เส้นตรงกันนะคะ ห้า เส้นตรงกันก็จะอยู่ในช่วง ห้าจุดสี่ ถึง ห้าจุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ อันนี้คือช่วง pH ที่สรุปนะคะ ห้าจุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้ ข้อถัดมาจากตารางบันทึกผลนะคะ หาค่า pH ของสารตัวอย่างโดยใช้ indicator หลายชนิดนะคะ ใช้ indicator หลายชนิด สารตัวอย่างที่ให้มานะคะ ก็จะมีสองตัว คือสารตัวอย่าง A และสารตัวอย่าง B นะคะ indicator ที่เราใช้ก็จะมี methyl orange bromocresol green นะคะ แล้วก็ methyl red แล้วก็ bromothymol blue และ phenolphthalein นะคะ อ่า เรามาดูผลของสารละลาย A ก่อนนะคะ เรามาดูผลของสารละลาย A ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีสเกลมาให้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ดูที่ methyl orange ช่วงเปลี่ยนสีอยู่ในที่ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นะคะ เราต้องดูในช่องหลังหยดนะคะ หลังหยด indicator นะคะ อพอหยด methyl orange ไปแล้วผลปรากฏว่าได้สีส้ม หมายความว่าสารนะคะจะอยู่ในช่วง สามจุดสอง นะคะ ถึง สี่จุดสี่ นั่นเอง สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นะคะ ตัวที่สอง bromocresol green นะคะ ช่วง pH อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง ห้าจุดสี่ นะคะ หลังหยด indicator แล้วจะได้สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของ สามจุดแปด ถึง ห้าจุดสี่ นั่นเอง ถัดมาตัวที่สาม methyl red นะคะ ช่วงเปลี่ยนสีอยู่ที่ สี่จุดสอง ถึง หกจุดสาม นะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ผลปรากฏว่าได้สีแดงหมายความว่าค่า pH ต่ำกว่า สี่จุดสอง นั่นเอง ถัดมาตัวที่สี่ bromothymol blue นะคะ ช่วง pH อยู่ที่ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก นะคะ เหลืองกับน้ำเงินนะคะ สีที่เปลี่ยนผลปรากฏว่าได้สีเหลือง แปลความหมายได้ว่าสารนี้มี pH ต่ำกว่า หก นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ ฟีนอฟทาลีน แปดจุดสาม ถึง สิบจุดศูนย์ นะคะ สีที่เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นไม่มีสีกับสีชมพู แล้วผลปรากฏว่าไม่มีสีนะคะ เราก็จะแปลผลได้ว่าค่า pH อยู่ในช่วงต่ำกว่า แปดจุดสาม นั่นเอง ผลสรุปนะคะ ทั้ง ห้า เส้นนะคะ ที่ตรงกันนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง สามจุดแปด ถึง สี่จุดสอง นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ดังนั้น pH ของสารตัวอย่าง A คือ สามจุดแปด ถึง สี่จุดสอง นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสารของสารละลาย B นะคะ สารละลาย B ก็มี ห้า indicator เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแรก Methyl Orange นะคะ สีที่เปลี่ยนเนาะก็จะเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ผลปรากฏว่าเราได้สีเหลือง pH ก็จะมากกว่า สี่จุดสี่ นะคะ ต่อมา Bromocresol Green นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ สีที่เปลี่ยนเนาะว่าจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงิน ผลปรากฏว่าได้สีน้ำเงิน ก็จะได้ค่า pH มากกว่า ห้าจุดสี่ นั่นเอง Methyl Red นะคะ Methyl Red สีที่เปลี่ยนจะเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะคะ ผลปรากฏว่าได้สีเหลือง ก็จะมีค่า pH มากกว่า หกจุดสาม นะคะ Bromothymol Blue นะคะ เป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงิน หลังหยด indicator แล้วได้สีน้ำเงิน ปรากฏว่า pH ก็คือมากกว่า เจ็ดจุดหก นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ ฟีนอฟทาลีน เมื่อหยดสารละลายแล้วนะคะ เมื่อหยด indicator ลงไปแล้วได้สีชมพูนะคะ ผลสรุปก็คือ pH มากกว่า สิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่า pH ของสารตัวนี้ก็คือมากกว่า สิบ นั่นเอง อันนี้ก็คือ pH ของสารละลาย A และสารละลาย B นะคะ ต่อมาข้อต่อมานะคะ นำสารละลาย A B C และ D นะคะ ซึ่งมีลักษณะใสไม่มีสีมาพิจารณา เมื่อเติม indicator ต่างๆลงไปนะคะ ก็จะพบว่า ดังตารางนี้นะคะ สาร A B C และ D นะคะ เราก็จะดูตัวนี้ใช้ indicator สามตัวนะคะ แล้วเขาคำถามก็คือให้เรียงลำดับความเป็นกรดนะคะของสารละลายนะคะ เรียงลำดับความเป็นกรดของสารละลาย จากมากไปหาน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อย ก็คือเรียงจากกรดมากไปหากรดน้อยนั่นเอง มาดูตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวสารละลาย A สารละลาย A โบโมไทมอนบลูนะคะ ผลการทดสอบได้สีน้ำเงินแสดงว่าสารมี pH มากกว่า สี่จุดหก นั่นเอง ต่อมา phenol red นะคะ ได้ ได้สีเหลืองนะคะ แสดงว่า pH ต่ำกว่านะคะ หกจุดแปด ต่ำกว่า หกจุดแปด นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ไทไทมอนฟารีนนะคะ ได้ไม่มีสีนะคะ เพราะฉะนั้นผลการสรุปนะคะ pH ก็คือต่ำกว่า เก้าจุดสี่ นั่นเอง ส่วนที่ทั้งสามเส้นตรงกันนะคะ ก็คือในช่วงของ สี่จุดหก นะคะ ถึง หกจุดแปด นั่นเองค่ะ อันนี้คือสารละลาย A นะคะ สี่จุดหก ถึง หกจุดแปด นะคะ ถัดมาเรามาดูสารละลาย B นะคะ สารละลาย B ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น โบโมไทมอนบลูได้สีเหลืองนะคะ หมายความว่าช่วง pH ต่ำกว่า สาม นั่นเองค่ะ ถัดมา phenol red นะคะ ได้สีเหลืองนะคะ ผลปรากฏว่าค่า pH ก็คือต่ำกว่า หกจุดแปด นั่นเอง และไทมอลฟารีนนะคะ เป็นไม่มีสีก็จะต่ำกว่า เก้าจุดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าสารละลาย B มีค่า pH ก็คือต่ำกว่า สาม นั่นเอง ต่ำกว่า สาม นะคะ ถัดมาสารละลาย C นะคะ สารละลาย C ตัวแรกโบโมไทมอนบลูได้สีน้ำเงินนะคะ เราก็จะสรุปว่ามี pH มากกว่า สี่จุดหก นะคะ มากกว่า สี่จุดหก ต่อมาตัวที่สองสีแดงนะคะ ได้สีแดง เราก็จะสรุปว่ามี pH มากกว่า แปดจุดสี่ นะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ ไทมอลฟารีน ได้สีน้ำเงินนะคะ ก็จะสรุปว่า มากกว่า สิบจุดหก นั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับสารละลาย C นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าสารนี้มีค่า pH ก็คือมากกว่า สิบจุดหก นั่นเอง ตัวสุดท้ายนะคะ สารละลาย D ตัวแรกนะคะ ได้สีน้ำเงิน โบโมไทมอนบลูได้สีน้ำเงินนะคะ ก็จะสรุปว่าตัวนี้มี pH มากกว่า สี่จุดหก นะคะ ถัดมาตัวที่สองได้สีแดงนะคะ ก็มีค่า pH ก็คือมากกว่า แปดจุดสี่ นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ ไทมอลฟารีน เป็นไม่มีสีนะคะ ก็จะสรุปว่าค่า pH จะต่ำกว่า เก้าจุดสี่ นั่นเอง ต่ำกว่า เก้าจุดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเส้นช่วงที่เส้นตรงกันนะคะ ก็คือ แปดจุดสี่ ถึง เก้าจุดสี่ นั่นเอง ก็จะสรุปว่าสารละลาย C เอ่อ สารละลาย D นะคะ จะมีค่า pH อยู่ระหว่าง แปดจุดสี่ ถึง เก้าจุดสี่ นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้จากที่เราสรุปมานะคะ สารละลาย A อยู่ในช่วง สี่จุดหก ถึง แปดจุด เอ่อ หกจุดแปด นะคะ สารละลาย B ก็คือน้อยกว่า สามจุดศูนย์ นะคะ สารละลาย C มากกว่า สิบจุดหก นะคะ และสารละลาย D อยู่ระหว่าง แปดจุดสี่ ถึง เก้าจุดสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรียงลำดับความเป็นกรดนะคะ B ก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะยิ่งตัวเลขน้อยค่าความเป็นกรดก็จะมากนะคะ B ถัดมาก็จะเป็น A นะคะ B แล้วก็เป็น A นะคะ แล้วก็จะเป็น D และสุดท้ายก็เป็น C นะคะ